เราจะไปไหนกัน
ไปดอยหัวหมู
แน่ใจนะ
ไปแท่นทางหมูหมู
หมูหมูคุยเรื่องอะไรกัน
ขนม
ขนมนะอ๋อมีการขนมมาฝากกันด้วย
เออ
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งหน่อย
อืมมุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งหน่อย
ขนมปีใหม่อะฮะ
เชิญครับเดี๋ยวเราคุยกันสองคนก่อนว่าเราจะเอาเส้นไหนดีถ้าเขาตาเราบ้างเราสองตอน
ไป
ฮับไปก็ได้
ไปไป warm warm อ่ะฮะ เดินให้มันทะมัดทะแมงมีความเข้มแข็งหน่อยจุดแรกนะครับ ที่ผาน้ำตกห้วยแก้ว พาน้องปุ้ยมาเที่ยวผาเงิบก่อนก่อนที่จะไป คุณช่างเคียนนะครับ เราอยู่ผาเงิบ อ่าเราจะไปต่อครับ บี สิบ บี สาม อยู่ข้างหน้าครับ หาเส้นทางออกจากน้ำตก ผาเงิบ เอาแล้วครับเส้นทางมี แต่เขาเลือกแล้ว
มาวิ่งเทรลแล้วมาเดินป่าเนี่ย ฮะ ใครนำวะ
เขามีเขามีรู้เส้นทางบอกแล้ว
โดนหลอกอีกแล้วพี่
ไปพี่เทน
สบาย
นะฮะ
ระวังหลุม
จุดหมายเราคือที่ไหนเนี่ย
นี่แหละเขาเรียก เทรล ขุนช่างเคียนเพื่อไปดูซากุระกัน
ทางไปดูดอก ดอก พญาเสือโคร่งเออ แต่นี่ดูเส้นทางที่เราเดินไปคือ
เยี่ยมมาก
เราเรากลัวโควิด
มีโควิดใช่ไหม
เราต้องเดินทางป่า
อ่า โอเคจ้ะเราก็มาเจอเห็ดจนได้ อือฮึ
เห็ดแห้งเห็ดเหี่ยว
อ่าอันนี้ไม่รู้ว่าทานได้เปล่าเจ้าของฟาร์มไก่ว่าไงครับทานได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับถ้าได้เขาไม่เหลือจนป่านนี้เนาะ
ถึงข้างหน้า
วิ่งสนามครึ่งชั่วโมงนะ
เออ อันนี้ก็สองสองชั่วโมง
เออผมก็ว่า
วันนี้วันหยุดทำไมไม่ค่อยเจอใครเลยอะปกติวันหยุดคนจะมากันเยอะเลยนะ
ก็ไม่ใช่เส้นที่เขาเดินกันเนี่ย
<laughs>
มึงมาที่เขาไม่มากันเลย
นี่เรามาถึงจุดที่เราจะต้องหาหน่อไม้ขุดหน่อไม้แล้ว
เออ
เออ
ขึ้นมา
ไม่ทันเรามาสาย
ขึ้นมาสี่กิโลแล้วนะ
อ่าเพราะมึงมาช้าเลยหน่อไม้ไม่เหลือให้เก็บแล้ว ช้าไปละไป
งั้นไปดู ต่อ
ไปซ้อมเทรลเราก็ต้องวิ่ง เป็นเรื่องปกติของเราอยู่แล้ว อือฮึอ้าวพี่เทน ข้างหลังจี้ครับข้างหลังจี้ครับ ฮะ <laughs> ยังชันได้อีกนะครับเนี่ยแต่ว่าใกล้หมดแล้วความอันนี้คือ อ่าแค่ ดูไลฟ์เฉย ไม่ใช่ว่าเหนื่อย
เออ ดูลายดูลาย
เช็คไลฟ์เฉยใครไลฟ์ความสูงระดับนี้เราก็เจอ ใบเมเปิล เต็มไปหมดเลย ทำให้คิดถึงตอนที่อยู่ที่ออสเตรเลีย
เออ
ใช่ไหมครับ
กินใบไผ่อยู่
ไป
แล้วเราขึ้นมากันทำไมถึงนี่
ดูแถวบ้านก็ได้พี่
กลับไปดูที่บ้านไหม
ไม่ได้ความท้าทาย ป่ะ อึบอึบ พักแล้วเมื่อกี้สามสิบวิ
ไม่พักเลยครับ
ไอ้อึบอึบไปเลย
ใต้ที่สุดแล้ววะ
อันนี้คืออะไร
ฮะ
คุยปัญหา
มาดู
บีสาม บีสามพัก
อือฮึ
ศึกษาเส้นทางอยู่
ผมเป็นผมพักเพื่อนบีสาม
ไม่ต้องไปปรึกษาเส้นทางแล้วเนี่ยมันมีทางอยู่เนี่ยเห็นไหม
ไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่ ดันตูดหน่อย
ผมไม่ทันผมไม่ทัน
เอาละแยกทางกันแล้ว
อ่าถึงถนนแล้ว
อ่ะคราวนี้เราจะต้อง downhill โดยใช้ความเร็วแล้วระวังนิดนึงรถสวนขึ้นมา โอเค เป้าหมายอยู่ข้างหน้าแล้ว เห็นไหม ไปต่อเลยครับอึ๊บอึ๊บไป อ๋อแต่งตัวเยอะไปนิดนึง เดี๋ยวอาจจะต้องขออนุญาตถอดหน้ากาก ใจ ขุนช่างเคี่ยนก็จะมีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมด อ่าส่วน บี สิบ กับ บี สาม ของเราอาจจะหาเห็ดหาหน่อไม้อยู่ในป่ายังมาไม่ถึงเลย อ่าฮะ ดูเขาทำอะไรอยู่ตะกี้เนี้ย
ฮะ ชมวิว ถ่ายรูป
เป็นไงโอเคไหมถึงแล้ว
ตื่นตื่นตาตื่นใจอลังการ
ถึงแล้วโอเคเนาะ
หายเหนื่อยครับ อีกยี่สิบโลผมก็วิ่งได้สบาย
เห็นไหมชิวเห็นไหมพิธีทำไมอยู่ตะกี้ช้าจัง
ก็ เดินชิวๆไม่ได้เหนื่อยอะไร
อ๋อชมธรรมชาติเนาะ
ชมธรรมชาติ
อืมเป็นไง
ไม่ได้เหนื่อยเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย
แล้วแล้ว อัลตร้าแมนทรีมก็มาถึงขุนช่างเคี่ยนแล้ว อึ๊บ บีทีกำลังวิ่งเอ่อไปจุดชมวิวบ้านขุนช่างเฆี่ยน
อยากถ่ายกับต้นนู้นอ่ะ
อ่ะฮะ
อยากถ่ายกับต้นนู้นอ่ะ
นี่ไงพันสี่ร้อย
โอเค ถึงแล้ว โอเคแค่นี้ก่อนแล้วขอเซลฟี่นิดนึง ตัด เลี้ยวขวา อึ๊บอึ๊บ ทำไมถึงชื่อว่าดอยหัวหมูเพราะว่า มันคือเส้นทางหมูหมู เดี๋ยวจะให้ดู
เขาดาว
อันนี้คือรอให้เราถ่ายรูปให้ใช่ไหม บีทรีครับบีทรี
ฮะ
ยาวไป หายใจสองทีบีเทนด้วย
บีเทนตามมา
อึ๊บอึ๊บไปแล้ว โปนน้ำรออยู่ อาจารย์นาทีก็รออยู่ ย้ายเข้ารอนานไปแล้ว อึ๊บอึ๊บเร็ว walk โดย บี เทน ตาม บี ทรี Power Walk มันจะอยู่ที่ประมาณเพจสิบเพจสิบเอ็ด ดูนะครับนี่คือการ Power Walk ตอนนี้เราขอเซลฟี่กันนิดนึงอะไรประมาณนั้น เพราะมันใกล้ถึงละเดี๋ยวมันจะไม่มีจุดให้เรา ได้เซลฟี่
ไอจุดสวยๆก็ผ่านมาตะกี้นี่นะ
ดูเครียดเนาะ
บีเทน
กดแล้ว uphill ครับ
เมื่อไหร่แบตจะหมดวะเมมจะเต็มอะไรเงี้ย
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแบบตะกี้เนี่ย จุด ชมวิว ไปเลยไปเลยไปเลยอึ๊บอึ๊บไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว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 
กระโดดขึ้นมา
โอ้โหนี่เป็นไง ถึงแล้ว อาบีเทนขึ้นไป เห็นไหมเรื่องหมูหมูตอนนี้เรากำลัง downhill ลงจาก ดอยหัวหมูนะครับ เห็นไหมตามไม่ทัน
นี่แค่ช็อตแรก
ตอนนี้
นี่โคตรทันเลยตรงนี้
บีที่ เราเราได้ไปวัดพื้นแล้ว
โอ้ยชูธง
วัดพื้นแล้วว่า
ชูธงอยู่ตะกี้ดิ
มีความสูงเท่าไหร่ไหวไหมอึ๊บอึ๊บ
เลือดออกเลย
อ้าวสบาย
มีเทนมีเทนอยู่ไหน
นี่ครับ
มีทีไปนู่นแล้ว
ดีเทน safe safe ครับ
ยาวเลยครับยาวเลยยาวเลยยาวเลยไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปเลยระวังรถด้วยไปเลยไปเลย พี่เทนเร็ว อึ๊บอึ๊บเร็ว สวัสดีครับ มันไกลหัวใจขนาดนี้แล้ว มาตรงไหนอีก
วันนี้เดี๋ยวทำ
ไม่ต้องทำเอง ท้า
โอ้ยมึงลากเลยเหรอ
ทำแผลให้ฮะโอเคไปได้เวลาอึ๊บอึ๊บบีเทน บีเทนลุก
เจ็บขนาดนี้ยังฝืนนี่ไงนี่ไง
เขามารับลูกค้าเขาเขาไม่รับเราหรอก บีทีบิน ไปบีเทนครับ อ่าอยู่ไหนแล้วเจอปุ้ยได้ยัง
เออเนี่ยอยู่วังบัวบานเนี่ย
โอเคตอนนี้กำลัง support ฝรั่งเขาอยู่ ใกล้ถึงละ อ่าโอเค
ขอให้เจอผู้ร่วมทาง
ไป
แล้วก็มาล้มตอนนี้
บางรูท ชื้นยิ่งหนึบกว่า ทางจะหนึบแต่บาง
Battery is off.
No problem.
Okay.
But I'll get the medication tonight.
ไม่เป็นไรปล่อยให้เขาฟื้นก่อน
I need uh, salt like Gatorade.
Okay.
มีน้ำเปล่า มีน้ำเปล่าไหมเอามี
แล้วแล้วเราก็นำตัวประกัน มาส่ง ถึงที่จนได้ โดย บี เท็น